เทศบาลนครแม่สอด เปิดห้องปันฝันปันสุข แก้ไขปัญหาสังคมในสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ
ดร.เทิดเกียรติ ชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานในพิธี เปิดห้องปันฝันปันสุขแก้ไขบรรเทาปัญหาสังคมในสถานการณ์โควิด -19 ที่บริเวณหน้าห้องประชุมดาวเรืองสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมรักษาการปลัดเทศบาลนครแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงานโดยมีประธานสภาเทศบาลที่ปรึกษานายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลผู้อำนวยการหัวหน้าฝ่ายกองงานประธานคณะกรรมการชุมชนสมาชิกผู้สูงอายุและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ การจัดทำห้องปันฝันปันสุขหรือห้องให้คำปรึกษาดังกล่าวเพื่อให้ผู้ที่เข้ามารับคำปรึกษาได้เกิดความตระหนักและมีแรงจูงใจสร้างทางเลือกมีทักษะในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาของตนเองได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้ผู้ที่เข้ามารับคำปรึกษาสามารถปรับพฤติกรรมของตนเองในทิศทางที่เหมาะสมด้วยศักยภาพของตนเองมีทางเลือกในการปรึกษาเพื่อระบายข้อคับข้องใจ อีกทั้ง มีการดำเนินการตามหลักการสังคมสงเคราะห์อันหนึ่งสังคมสงเคราะห์เป็นส่วนหนึ่งของกองสวัสดิการสังคมที่มีภารกิจหลักในการดำเนินงานด้านสังคมสงเคราะห์ทั้งในระดับจุลภาค Micro Social Work งานสังคมกลุ่มชน Group Work และในระดับมหภาค Macro Social Work ที่ต้องอาศัยวิธีการบริหารงานสังคมสงเคราะห์เป็นหลักสำคัญซึ่งถือเป็นการให้บริการทางอ้อมแก่ผู้ใช้บริการงานสังคมสงเคราะห์นั้นมีวิธีการที่ใช้เครื่องมือในการจัดการบริการทางสังคมประเภทต่างๆโดยตรงให้แก่บุคคลกลุ่มและชุมชนซึ่งประสบปัญหาความเดือดร้อนและอื่นๆโดยช่วยให้เขาสามารถปฏิบัติหน้าที่ทางสังคมของตนเองได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมสามารถปรับตัวเองเข้ากับสมาชิกในครอบครัวกลุ่มและชุมชนตลอดจนสังคมได้อย่างมีคุณภาพที่ดีมีความมั่นคงและปลอดภัยอีกทั้งมีเสถียรภาพที่ดีต่อไป